สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะแนวทางฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะของเมื่อวานนะคะวันที่6วันที่27เดือน10ปี64นะคะแอดมินให้เด่นไปที่6นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี5 0 7 2นะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ74นะคะหลุดไปนะคะตัววิ่ง4 7มานะคะ ส่วนล่างนะคะ18ก็หลุดไปเนาะ นอยพิเศษ39นะคะก็หลุดนะคะ37แล้วก็หลุดนะคะ7ก็มาอีกแล้วนะคะ นอยปกตินะคะ46ก็มานะคะ4664เข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบเนาะเกือบจะไม่รอดพี่น้องเงินหลายนะ11ก็หลุดไปนะคะ นอย VIP นะคะ07ก็หลุดนะคะ14ก็หลุดสรุปแล้วเข้ามา1นอยนะคะนอยปกตินะคะ พรุ่งนี้ต้องมาแบบแตกกระจายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดมินเอากระดาษก่อนนะพี่น้องจ๋า วันที่28เดือน10ปี64แนวทางฮานอย สูตร เม็ดเดียวนะคะ เด่น วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็จะมี 0 มี 9 มี 6 มี 5 นะคะ เราก็มาดูตัวเด่นกันนะคะ จะเป็นเด่น 5 นะคะ ชอบ 5 นะคะ ก็มารูด 5 กันนะคะ ก็จะมี 50 นะคะ 51 52 53 54 55 นะคะ 56 57 58 59 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 59 53 55 58 แล้วก็จะเป็น 51 นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคน ที่ชื่นชอบนะคะ จดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า